เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านก็ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Impact สาม Beta Test เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ กันอีกรอบนึงแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอาจจะจะมาสอนวิธีการจัดทีมให้เลยแล้วกัน โดยจะมีเอลิเชียเป็นหลักไว้ก่อน อ่ะทีนี้ผมก็จะไปอยู่หน้าในการจัดทีมให้เลยแล้วกัน เป็นที่ ดี พี เอส Check Beta เลยแล้วกันเด้อ เอาละผมได้นำทีมเอลิเชียลงเป็น leader ไว้แล้ว แต่แต่ตอนนี้มันมีทีมที่แนะนำอยู่ก็ระหว่างโบรเนียแล้วก็พาโดเฟนั่นแหละ ทีนี้ผมจะทดลองนำสองตัวนี้ลงเข้าไปดูว่าสองตัวนี้จะมีระหว่างติด sup กับ QTE หรือไม่ อยู่นะ ตัวหนึ่งอ้าว
欲しい。
เกาะเอลิเชียไปเฉย
私は
ทีนี้ผมจะทำผมจะทำการเอาโบรเนียเข้ามาเลยละกัน เป็นตัว
ブロニーの
sup ที่สองก็เอาง่ายๆคือมีตัวหลักหนึ่งแล้วก็ตัว sup อีกสอง ทีนี้เราต้องมาดูกันว่าเอลิเชียจะสามารถทำพาโดเฟกับโบเนีย sup ได้หรือไม่ แต่ในระหว่างกลับกันโบเนียกับพาโดเฟจะสามารถทำ sup ให้กับเอลิเชียได้หรือไม่
華麗な舞踏会にしましょう。
ต้องมาลุ้นกัน ผมจะเอาโบเนียขึ้นก่อนเลยแล้วกันนะ ลองดูท่าไม่ตายดูดิอ่าแสดงว่าทำให้เอลิเชียติด
はい、
เอโอเอติด
こっちこっち。
QTE ได้ด้วย
で、で、
ทีนี้มาดูที่พาโดเฟียกัน
お出
พาโดเฟียจะสามารถทำ QTE ให้กับ เฮเชอร์ได้หรือไม่
気をつけて、猫が降ってくるよ。
อ่า ติดจริงด้วย
あ、サプライズをあげるわ。
อ่า แต่ว่าทีมตัวนี้คือผมให้ผ่านเลยละกันทีมคำแนะนำ
あ、逃がさないわよ。その心を射止めるわ。
เราลองมาทดสอบเอลดูว่ามันจะติด
逃がさないわよ。よ。
อ่า ติดเหมือนกัน
いや、母ちゃんそろそろダイエットして。
ติด โอเค ถือว่าทีมแรกนี้ถือว่าใช้ได้ดีมากเลย
その心を射止めるわ。
อันนี้เป็นทีมที่คำแนะนำที่
情熱的なのね。
ในทางนี้เขาจัดให้เลย เอาละทีนี้เราก็มาดูทีมที่สองเลยละกัน ทีมที่สองนี้กรณีผมจะขอตัดเอา ขอขอตัดเอาพาดูเฟออกเลยละกัน แต่ไม่ผมไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำให้ยาเอะตัวนี้ติด QTE ได้หรือเปล่านะ แต่ผมมั่นใจว่าไอ้ซิเวอร์โบเนียซิเวอร์วิงกับ
第二小隊代理トローニャは
เฮเชอร์สองตัวนี้น่าจะติดอยู่
自らの重装を先
เดี๋ยวขอลองเอาเฮเชอร์มาดูก่อนแล้วกันว่าจะติด QTE ได้หรือไม่ แต่ระหว่างกลับกันว่า ซิเวอร์วีจะทำ QTE ติด sup ให้กับเอลิเชียได้หรือไม่ มาติดตามกันเถอะ
華麗な舞踏会にしましょう。
呼ぶわよ。
มาดูกันว่าจะทำให้โบเนียติดอ่าติดแล้ว
その心を痛めるわ。闇が。
โบเนียจะทำ QTE ให้กับเอลิเชียได้หรือไม่ ทำไมทำได้ไหม เอลิเชียทำไมทำเอ้ยไม่ใช่ดิทำไมโบเนียทำ QTE ให้กับเอลิเชียอ้าวทำได้แล้ว
あ、サプライズあげるわ。
แต่ถ้าอย่างโบเนียตัวซับนี่คือผมไม่น่าห่วงเลยว่ามันทำติดอยู่แล้วไง
焦らないで。逃がさないわよ。
โอเคถือว่าทีมที่สองนี่คือผ่านไปด้วยดีเลย หรือจากกรณีจากทีมที่สองอ่ะถ้าเกิดเราไม่เอาโบเนียตัวนี้มาถามว่าเอาพาดูเฟียมาได้ไหมก็ถามก็เอามาได้เหมือนกันครับ แต่ทีนี้ตัวต่อไปที่จะทดลองนั่นก็คือ H เอช โอ วี นะ
みんなとの思い出を。
โหเอาตัวนี้ออกก่อน เอช โอ วี
新しい冒険？ブロニーが守ってあげますよ。
โอเคเจอแล้วจากกล
ブローニャは。
แต่ผมมั่นใจว่าโบเนียมันก็สามารถทำให้สองตัวนี้ติดกันได้แต่ทีนี้ต้องมาลองที่พาโดเฟีย
欲しい。
มั่นใจว่าพาโดเฟียต้องพา
華麗な舞踏会にしましょう。このステップに。
พาไอ้สองตัวเนี่ยติดได้ อ่ะมาดูกันว่าเอลิเชียจะสามารถทำให้เฮเชอร์ติด
情熱的なのね。
คิวทีอ่าติดได้ด้วย
援護指令を受け取りました。
แต่ในมุมมองกลับกันว่าต้องมา ดูว่าเฮเชอร์จะสามารถทำ QTE
敵捜索中。
ซับโจมตี ได้หรือไม่อ่ะกดผิดอัน
私と共に戻りましょう。鈴のロード。
ลองดูดิ ทำติด QTE ไหม
目標ロックオン。
ลองดูเป็นท่าไม่ตาย
全武装展開。
อ่าถ้าไม่ตายก็ติดด้วย
サプライズをあげるわ。ひらめきよ。大地を照らして。
ทีมที่สามนี่คือผ่านได้ดีเลย ทั้งหมดสามตัวนี่คือทำติดซับให้หมด
私から始まり、私で終わる。
โอเคทีนี้ผ่าน เอาละทีนี้ก็ต้องมาดูทีมที่สี่กัน ทีมที่สี่นี่คือลุ้นมากๆเลย ผมจะเอาตัวที่ ที่สามารถทำกับซับได้นะ เอ้ยแต่ว่าไซนิมยังไม่ได้ลองเลย เซเลกับเอ่อลิต้า แต่ลิต้าก็ทำได้อยู่นะ กับเซเลแต่ยาเอตัวเนี้ย
しばらく出撃をしておらんな。
ไม่มั่นใจว่าจะทำติดไหมต้องลองดูอ่ะ ผมขออนุญาตเอายาเอะมานะ
わらわに。
เป็น
ブロニーの
โบนี่ เรามาดูกันว่ายาเอลิเชียจะสามารถทำ คิว ที ให้กับยาเอะ
華麗な舞踏会にしましょう。
ซากุระได้หรือไม่ แต่ระหว่างกลับกันว่า ยาเอะจะสามารถทำ คิว ที ให้กับเอลิเอลิเชียได้ไหม
その心焦らないで。その心を痛めるわ。
แต่ว่าทำ
ハッカーズタイム。
目標ロックオン。行こう。
แต่มาดูกันว่ายาเอะจะทำ คิว ที กับเอลิเชียได้ไหม
消えよ。
อ่ะก็ได้อยู่นะตอนแค่ท่าไม่
敵は見えない。
เฉพาะแค่ท่าไม่ตายอย่างเดียว
サプライズをあげるわ。
แต่แค่เอาแต่แค่ขึ้นเอลิเชียน่ะแต่ทำไมทำให้ยาเอะซากุระไม่ได้อันนี้ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
こっちこっち。ぜひ、ひらめきよ。
เดี๋ยวลองดูถ้าไม่ตายว่ามันจะทำให้ไหม
大地を照らして。せいせい。
ทำเฉพาะแค่โบเนียนะแต่ว่า
ちゃんとリズムに乗ってね。
แต่ยาเอะก็ไม่ทำ
世界の時代に向けて。
แต่ยาเอะสามารถทำ QTE กับเอลิเชียได้แต่เอลิเชียไม่สามารถทำ QTE กับยาเอะได้
このステップについてきてね。
โอเคไม่เป็นไร โอเคทีนี้ต่อต่อไปก็ทีมต่อไปเลยแล้วกัน ทีมที่เป็นโจมตีน้ำน้ำแข็งเสียหายน้ำแข็งนะ ไซนี้นี่คือผมมั่นใจเลย เดี๋ยวเราเอาตัวซับออกไปดูซิว่า เอาลิต้ามาใส่แทนน้ำแข็ง
館長様。
ทีนี้ก็ต้องดูมุมมองกลับกันเลยซิว่าถ้าเกิดไม่มีตัว เอส พี สองตัวเนี่ย แต่เอาตัว ระดับ S ทั้งสองตัวมาลง มาดูกันว่า เอลิเชียจะสามารถทำติด QTE ให้กับสองตัวนี้ได้หรือไม่ หรืออีกสองตัวเนี่ยจะทำ QTE กลับให้กับเอลิเชียได้ไหม มาดูมาดูผลกันเลยมา
華麗な舞踏会にしましょう。
ถ้าเกิดไม่ไม่ได้เอาตัวซับมันนะ
飛ぶわよ。
ต้องลองดู
こっちこっち捕まえた。
อ่าใส่นิ้มติดซับแล้ว
ゼーレのおもちゃになってくれる？
ทีนี้ต้องมาดูว่า ลิต้าจะสามารถทำ คิว ที กับเอลิเชียได้ไหมเซเลไม่คิดว่าเอลิเชียทำเซเลติดนะแต่
死になさい。
แต่ไม่รู้เซเลจะทำกลับให้กับเอลิเชียได้หรืออ่าทำไม่ได้
悪いことを
準備が。
ทำไมลิต้าตัวนี้ทำไม่ได้แล้วนะ
お目覚めよ。競争の合図よ。
แต่มันก็มีตัวละครบางตัวที่ทำไม่ได้แต่ลิต้าก็ทำให้เซเลได้
あなた逃げられないわ。
เอ้ยแต่ว่าก็ทำได้อยู่นะ
サプライズをあげるわ。
แต่ว่าทีมนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันครับผม
こっちこっち。
สาย damage น้ำแข็งนะ
私の気持ち、ちゃんと受け取ってね。ちゃんとリズムに乗ってね。ああ、高い。魔法の時間は終わりよ。
โอเค ทั้งลิต้ากับเซเลก็ถือว่าผ่านใช้ได้ แต่ว่าผมจะไม่ได้เอาตัวละครตัวนี้มาทดลองนั่นก็คือฮิเมโกะน้ำแข็งนะ ก็ตัวนั้นไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการจัดทีมสายน้ำสายน้ำแข็งแต่ว่ามันมีบางตัวนั่นแหละที่จะสามารถทำ QTE ได้กับมีบางตัวไม่สามารถจะสามารถทำ QTE ได้กับไม่สามารถทำได้ แต่ยาเอะ
館長の命に。
従おう。
ทำให้กับเอลิเชียได้ แต่เอลิเชียไม่สามารถทำให้ยาเอะได้ ที่ทำตัวติด QTE ได้ก็จะมีพาโดเฟียเซเล
喧嘩とか。館長、ご指示をお待ちしてお。
ลิต้า โบเนีย
新しい冒険？
ทั้งสามร่างก็จะมีร่างแฮกเกอร์แฮกเกอร์ดอ
みんなとの思い出は、ブロニーの新しい計画を知りたいです。
แฮกเกอร์บันดี้
ブローニャは。
กับเฮเชอร์ แล้วก็ซิลเวอร์วิง
水重装ウサギゼロゼロいちきゅう起動。
เพราะว่าเป็นทีมที่ผมอาจจะแนะนำนั่นแหละสำหรับสายน้ำแข็งนะ แต่ไอสไอสองตัวเนี่ย
そ
ผมไม่ได้ไปแตะอะไรมันเลย
バルキリー姫子。
それじゃあ獲物はどこなの？
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการจัดทีม
こう言うべきかしら。は
สำหรับสายน้ำแข็งนะ
ーい。私に会いたくなった？
แต่ที่จริงอ่ะเราก็สามารถเอาทีมที่แนะนำตรงนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าเกิดทางผมทำข้อมูลอะไรไปผิดพลาดก็ตาม ก็ต้องขออภัยด้วยกัน จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขได้แค่อันนี้ถือว่าเป็นการจัดทีมทั้งในรูปแบบเอ่อรูปแบบแนะนำพื้นฐาน แล้วก็จะมีทั้งการจัดทีมแบบแนะนำในสนามรบหรือลงอบิสอะไรพวกนี้นั่นแหละ แต่ทีมที่ใช้มันก็มีอยู่แค่นี้นั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นกว่านี้ที่ใช้ได้ เอาละสำหรับวันนี้ทางผมก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าของ Honkai Impact สาม Beta Test หกจุดศูนย์ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นเอ่อ Summer ริมทะเลแล้ว สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย